This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับเราจะได้ยินข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการปะทะกันนะครับของกองกำลังชนกลุ่มน้อยกับรัฐบาลทหารพม่าหรือว่าเมียนมานะครับที่เนปิดอร์นะครับแน่นอนว่าคงไม่ใช่การปะทะกันหรือความขัดแย้งครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเราจะได้ยินเรื่องของความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์ต่างๆนะครับรัฐต่างๆของพม่ากับรัฐบาลกลางมาเป็นเวลายาวนานเป็นทศวรรษตั้งแต่เราจำความได้นะครับก็ทำให้อดถามไม่ได้นะครับว่าในเมื่อชาติพันธุ์เหล่านี้และชาวพม่าไม่ได้รักกันแล้วพวกเขามาอยู่รวมกันได้ยังไงเป็นเวลายาวนานนับพันปีนะครับทำไมต้องมาอยู่ร่วมกันและสำคัญมากครับหลังจากที่พม่าเองได้รับเอกราชจาก British Empire ไปแล้วพวกเขาก็ยังคงอยู่รวมตัวกันเป็นสหภาพพม่าซึ่งในปี 1989 ก็เปลี่ยนมาเป็นสหภาพเมียนมาที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ เรื่องราวของสถานการณ์อันนี้เป็นเรื่องข่าวสารที่ก็ต้องติดตามต่อไปครับแต่ว่าทุกเรื่องนั้นก็ล้วนแต่มีความเป็นมามีประวัติศาสตร์ที่เป็นที่มาเป็นจุดกำเนิดของพวกมันครับและประวัติศาสตร์ 8 นาทีใน episode ต่อจากนี้ก็ขอเรียบเรียงข้อมูลอันแสนยุ่งเหยิงให้เข้าใจกันแบบง่ายที่สุดนะครับ เรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับก็คือความขัดแย้งครับของชาติพันธุ์ซึ่งบางครั้งก็เรียกกันว่าชนกลุ่มน้อยเนี่ยนะครับในเมียนมาเนี่ยนะครับมีกันมาตั้งแต่ยาวนานเลยเรามองย้อนกลับไปโน่นเลยนะครับเป็นหลักพันปีเลยสมัยกำเนิดขึ้นของอาณาจักรพุกามของพระเจ้าอโนรธามังช่อผ่านกาลเวลานะครับทั้ง3จักรวรรดินะครับของพม่ามาจนกระทั่งถึงยุคราชวงศ์สุดท้ายก็คือยุคราชวงศ์โก้นบองของอังวะนั่นแหละครับจากนั้นครับ100 ปีอยู่ภายใต้การปกครองของ British Empire ที่เขาเรียกกันว่า British Rule in British Burma การรุกรานพม่าของจักรวรรดิอังกฤษตามด้วยช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับที่กองทัพพระจักรพรรดิญี่ปุ่นบุกเข้าไปในพม่าจากนั้นก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ในเวลาต่อมา การจบลงของจักรวรรดินิยมอังกฤษในพม่าสัญญาระหว่างนายพลองซานกับนายกรัฐมนตรีเลเบอร์ของอังกฤษนะครับก็คือเคลเมนต์แอตลีสนธิสัญญาปางหลวงที่มีการลงนามกันนะครับที่รัฐฉานซึ่งถือได้ว่าเป็นแกนกลางของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้การรัฐประหารยึดอำนาจของนายพลเนวินจากอูนุในปี 1962 ทุกอย่างที่ไล่เลียงมานี้ครับล้วนแต่มีอิทธิพลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นว่าในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดคือพม่าและชาติพันธุ์คนกลุ่มน้อยมาทั้งสิ้นครับ แต่ก่อนที่เราจะเดินหน้าไปสู่ประวัติศาสตร์นะครับเรามาดูรูปแบบการปกครองนะครับของสหภาพเมียนมาที่เราคุ้นเคยกันนะครับบางคนก็เรียกกันว่าสหภาพพม่าเพราะยังติดชื่อเดิมกันอยู่ พม่าถ้าเราไปมองนะครับลักษณะเชิงภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยหน้าตาของพม่าคล้ายๆกับไทยครับก็คือหน้าตาเหมือนขวานแหละครับเพียงแต่ว่าคมขวานของสองประเทศก็จะหันออกกันไปคนละทิศนะครับโดยที่ด้ามขวานของทั้งสองประเทศก็วิ่งคู่ขนานกันลงมาก็ตามเทือกเขาตะนาวศรีนั่นแหละครับทีนี้ถ้าดูแผนที่ของสหภาพเมียนมาไปแล้วจะพบว่ามีการแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นแบบนี้ครับท่านจำคำนี้ไว้นะครับ7ภาค7รัฐ คำว่าภาคก่อนครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษตรงคำว่า divisions มีความหมายว่าพม่าก็จะมี7 divisions คำว่า divisions หมายถึงพื้นที่ราบลุ่มที่มีชนชาติพันธุ์พม่านะครับที่เป็นชนกลุ่มใหญ่มีอิทธิพลสูงสุดในประเทศเป็นส่วนใหญ่นะครับภาคทั้ง 7 ได้แก่อะไรกันบ้างครับย่างกุ้งอิรวดีพะโค มันเดเลมิงเวและสงไงพื้นที่ทั้ง 7 ภาคนี้ถ้าเราไปมองแผนที่จะพบว่าอยู่บริเวณใจกลางของประเทศเลยเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับมีอีกหนึ่งพื้นที่ครับซึ่งเป็นเทือกเขานั่นก็คือพื้นที่ใต้สุดก็คือด้ามขวานของเขาเรียกว่าพื้นที่ตะนาวศรี ภาษาอังกฤษเขาเรียกยากนะครับทานิสรีก็แปลว่าตะนาวศรีนั่นแหละครับตรงไปตรงมาที่สุดในขณะที่พื้นที่ที่เรียกว่ารัฐหรือว่า states ซึ่งมีด้วยกัน 7 states ต้องเข้าใจนะครับว่าสหภาพเมียนมาเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูงมากและพวกเขาย้ำมิใช่ชาติพันธุ์พม่านะครับ แต่ด้วยความเป็นมาทางประวัติศาสตร์พวกเขากับชาวพม่าไม่ได้กลมเกลียวกันไม่ได้อยู่ร่วมกันแต่ว่ามีความขัดแย้งกันมาโดยตลอดเลยสำหรับ7รัฐที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนี้ก็จะมีชาติพันธุ์อื่นๆได้แก่อะไรกันบ้างครับ ตะวันออกนะครับจากเหนือไล่ลงมาเลยก็คือคะชิน ฉานเนี่ยเป็นรัฐของคนชาติพันธุ์ไทยใหญ่พื้นที่นี้เราจะมีความคุ้นเคยนะครับเพราะมีพื้นที่ติดกับประเทศไทยและเป็นรัฐชาติพันธุ์ที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุด ถัดมาครับก็คือกะยากะเหรี่ยงก็จะมีพื้นที่ติดกับประเทศไทยเช่นเดียวกันลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นรัฐมอญนะครับส่วนทางตะวันตกของเขาก็จะมีรัฐยะข่ายบางทีก็เรียกอารากันบางทีก็เรียกว่าราคีนอีกหนึ่งรัฐครับที่หันหน้าไปทางอินเดียนั่นก็คือรัฐชิน เริ่มต้นกันที่ภูมิศาสตร์พม่าก่อนนะครับพวกเขาเนี่ยมีอินเดียอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับมีจีนอยู่ทางตอนเหนือมีไทยอยู่ทางตะวันออกสิ่งนี้เองครับถ้าเรามองไปแล้วบางคนเขาเรียกกันว่าพม่านะเป็น anthropologist paradise คือพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์เชิงมนุษยวิทยามาก พวกเขามีวัฒนธรรมที่แตกต่างหลากหลายภาษาแตกต่างหลากหลายและมีเพียงข้อเดียวที่อาจจะเป็นข้อยึดโยงร่วมกันคือเกือบทุกฝ่ายใช้คำว่าเกือบนะครับเพราะไม่ใช่ทุกแห่ง ก็คือการที่พวกเขานับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาทเป็นศาสนาหลักนะครับเดี๋ยวมาดูครับที่บอกว่าเกือบแสดงว่าไม่ใช่ทั้งหมดและที่เหลือนั้นนับถือศาสนาอะไรกันบ้างนะครับก่อนที่จะเดินหน้าไปปูพื้นสักเล็กน้อยครับว่า พม่าเองนะครับมีพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศไทยเล็กน้อยประเทศไทยมีประมาณสัก 500,000 ตารางกิโลเมตรในขณะที่เมียนมานั้นจะมีพื้นที่ใหญ่กว่าเราประมาณ 20% ก็คือประมาณ 600,000 กว่าตารางกิโลเมตรพลเมืองของเขานะครับเป็นชาวพม่าก็คือชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดประมาณ 70% ในขณะที่อันดับที่2ครับมีประมาณ 9% นั่นก็คือไทยใหญ่อยู่ที่ฉานอีก 7% นั้นเป็นกะเหรี่ยงครับส่วนมอญมีเล็กน้อยมากครับประมาณ 2% ชาติอื่นก็กระจายกันไปเล็กน้อยครับจากการที่แต่ละชาติเองมีอัตลักษณ์หรือมีเอกลักษณ์ของตัวเองพูดภาษาต่างกันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของประเทศนี้ตั้งแต่เป็นอาณาจักรเป็นจักรวรรดิเป็นอาณานิคมพวกเขาขัดแย้งกันตลอดมาและมีชาวพม่ากลุ่มชาติพันธุ์ปกครองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมิได้ใช้หลักการแห่งความเท่าเทียมในการปกครอง พม่านั้นภาษาอังกฤษสะกดได้2แบบนะครับถ้าเรียกกันว่าชนชาติพม่าสะกดว่าบามา B A M A R ถ้าเป็นประเทศ British Burma B U R M A นะครับ ทีนี้เราไปดูยุคก่อนนะครับที่พม่าจะตกเป็นอาณานิคมของ British Empire วิธีที่ง่ายที่สุดในการอธิบายประวัติศาสตร์พม่าที่ยาวนานหลายร้อยปีจนเกือบพันปีนั้นคือเราไปดูอนุสาวรีย์สามมหาราชของพม่าครับเวลาที่พูดถึงเมืองเนปิดอร์เราก็จะเห็นอนุสาวรีย์ใหญ่ยักษ์นี้เขาเรียกว่าอนุสาวรีย์สามมหาราชนะครับเป็นการสะท้อนออกซึ่ง3ยุคที่พม่านั้นเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่มากประติมากรรมนะครับของสามมหาราชประกอบไปด้วยพระองค์ที่1ครับพระเจ้าอนุรธามังช่อแห่งอาณาจักรพุกาม พระองค์ถัดมาครับก็คือบายินนองกยอดินนรธาคนไทยรู้จักในนามของบุเรงนองแห่งตองอูหรือว่าหงสาวดี พระองค์ที่3คือพระเจ้าอลองมินตยาจี บางคนเรียกว่าพระเจ้าอลองมินตยาคยีคนไทยรู้จักกันในนามของพระเจ้าอลองพญาแห่งชเวโบราชวงศ์สุดท้ายก็คือโก้นบอง การเริ่มต้นของประเทศที่ปัจจุบันเป็นสหภาพเมียนมานะครับเริ่มต้นในศตวรรษที่11นะครับก็คือเรามองย้อนกลับไป ประมาณ 1,000 ปีที่แล้ว และมหาราชพระองค์แรกก็คือพระเจ้าอโนรธามังช่อเป็นจุดกำเนิดของประวัติศาสตร์พม่าอย่างเป็นทางการครับณเวลานั้นอาณาจักรผู้กามของพระองค์ไม่แต่เพียงที่จะครอบครองพื้นที่ราบลุ่มใจกลางพื้นที่ที่วันนี้เป็นสหภาพเมียนมาแต่เพียงแค่นั้นแต่ยังได้มีการขยายจักรวรรดิของพระองค์ครับไปยังพื้นที่รอบๆนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ซึ่งอาจจะอยู่ที่ราบสูงหรือว่าบนภูเขาของชาติพันธุ์อื่นๆเช่นยะข่ายและชินทางตะวันตกก็คือหันหน้าติดไปทางอินเดีย บางส่วนของลุ่มแม่น้ำสาละวินของชาวกะเหรี่ยงลงมาถึงพื้นที่ตะนาวศรีทางตอนใต้บางส่วน แต่ครับพุกามเองต้องสิ้นสูญไปเพราะการรุกรานของผู้บุกรุกทางตอนเหนือนั่นก็คือกองทัพมหึมาของพระจักรพรรดิหยวนซื่อจู่หรือพระนามจีนว่าหูปีเลี่ยคนไทยรู้จักในนามของกุ๊บไลขานครับที่ขยายอิทธิพลลงใต้ในศตวรรษที่14ครับ จากนั้นต่อมาอีกประมาณ200ปีครับราชวงศ์ตองอูครับก็มีศูนย์กลางนะครับการปกครองที่เมืองตองอูโดยปฐมกษัตริย์ที่มีชื่อว่าเมงจิโยคนไทยรู้จักในนามของพระเจ้าเมงกะยินโยวางรากฐานอำนาจของเมืองตองอูที่ต่อมาครับในรัชกาลถัดมาของพระโอรสของพระองค์ที่มีพระนามว่าตะเบงเชวตี้หรือว่าพระเจ้าตะเบงเชวตี้แปลว่าสุวรรณเอกฉัตรกษัตริย์ตองอูที่ว่ากันว่าพระองค์นั้นมีความกล้าหาญตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ในช่วงที่พระองค์นั้นมีอายุ15ชันษาครับไปทำพิธีเจาะพระกันพูดง่ายคือพิธีเจาะหูนะครับของพม่าก็คงเหมือนพิธีโกนจุกหรือว่าโสกันของบ้านเราเป็นการบอกว่าเด็กคนนี้ตอนนี้กลายมาเป็นคนหนุ่มเต็มตัวแล้วนะครับณเวลานั้นพระองค์เข้าไปทำพิธีการเจาะพระกันที่เจดีย์พระธาตุชเวมอดอบางคนเรียกพระธาตุมุเตานะครับที่หงสาวดีหงสาวดีไม่ใช่พื้นที่ของพม่านะครับแต่เป็นพื้นที่ของชาวมอญในขณะนั้นพระองค์ฝ่าวงล้อมนะครับหลังจากทำพิธีเจาะพระกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะออกมาฝ่าทหารกองทัพมหึมาของชาวมอญได้เป็นที่สำเร็จโดยไม่ได้เกรงกลัวข้าศึกเติบใหญ่แล้วครับพระองค์ขยายมาสู่หงสาวดีก็คือพระโค ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของชาติพันธุ์มอญรวมถึงเมาะตะมะที่อยู่ทางตอนใต้ขยายอำนาจขึ้นเหนือไปครับไปยังอังวะ ยะข่าย ที่อยู่ติดกับบริเวณพื้นที่เบงกอลทางตะวันตกเฉียงเหนือในขณะที่ทางตะวันออกครับก็คือหันหน้ามาด้านบ้านเรายึดครองพื้นที่พัสสิมครับซึ่งปัจจุบันนี้เป็นดินแดนของชาติพันธุ์กะเหรี่ยง สิ้นพระเจ้าหงสาวดีลิ้นดำเหลือตะเวงเชวตี้ไปแล้วนะครับสืบมาพระองค์ถัดมาเลยก็คือพระเจ้าบายินนองกยอดินนรธาหรือพระเจ้าบุเรงนองนะครับตรงกับคริสตศักราช 1550 รัชสมัยของพระองค์ก็ยืนยาว 40 ปีถ้าถามว่าแล้วตรงกับปีฝรั่งยุคไหนก็คือยุคเดียวกันละครับกับที่เฟอร์ดินานด์แมกเจลลันนักเดินเรือชาวโปรตุเกสนะครับเดินทางรอบโลกอยู่ประมาณสัก 20 ปีอันนี้เราจะได้พอเห็นภาพนะครับวิวัฒนาการโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกเป็นอย่างไร ในยุคนั้นครับตองอูเองขยายจักรวรรดิของพวกเขาภายใต้พระเจ้าบายินนองรวบรวมพื้นที่อื่นๆของชาติพันธุ์เข้ามาจนกระทั่งจักรวรรดิตองอูใหญ่ขึ้นและมีพื้นที่ใหญ่กว่าสหภาพเมียนมาในปัจจุบันเสียอีกครับ ไม่เพียงแต่พม่าตอนล่างครับที่ได้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลก่อนคือตะเบงชเวตี้ยังมีการขึ้นเหนือไปยังพื้นที่พุกามเดิม ไปยังพื้นที่ของไทยใหญ่ซึ่งปัจจุบันก็คือรัฐฉาน ล้านนาปัจจุบันคือตอนเหนือของประเทศไทยล้านช้างหันไปทางทิศตะวันออกนะครับก็คือทางด้านของสปป.ลาวในปัจจุบันทางทิศตะวันตกเองยังได้พื้นที่มณิปุระซึ่งปัจจุบันก็อยู่ภายใต้นะครับการปกครองของอินเดียถือเป็นยุคที่พม่าเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคและใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติพม่าเลย ในแง่การปกครองครับชนชาติพม่าคือชนชาติที่เหนือกว่าชาติอื่นที่ตัวเองเข้าไปรุกรานหากว่าดูจากแผนที่จะพบว่าทุกชาติพันธุ์ที่เป็นคู่ขัดแย้งกับพม่าในเวลานั้นอยู่ภายใต้การปกครองของตองอูทั้งหมดทั้งสิ้นยุคนี้คนไทยจะคุ้นเคยดีครับเพราะว่าตรงกันกับยุคเสียกรุงครั้งที่1ของเราซึ่งก็ตรงกันกับยุคเรเนซองส์และการสำรวจโลกใหม่ของชาวยุโรปและตรงกับยุคทิวเดอร์ของอังกฤษนี่เองครับ ถัดมาในปี 1752 ครับเป็นการเริ่มต้นของจักรวรรดิยุคที่3ครับก็คือจักรวรรดิอังวะบางคนก็เรียกว่าราชวงศ์โก้นบองนะครับที่มีพระเจ้าอลองมินตยาจีคำว่าอลองพญานะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลว่าพระโพธิสัตว์นะครับซึ่งพระองค์ก็เริ่มต้นซ่องสุมกำลังเนี่ยก่อนที่จะสถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์อยู่ที่หมู่บ้านชเวโบ ยุคนี้ครับบางคนก็เรียกว่าราชวงศ์อลองพญาแล้วก็โอรสของพระองค์ก็คือพระเจ้ามังระก็คือคนที่นำทัพเนี่ยมาพิชิตกรุงศรีอยุธยาในยุคราชวงศ์บ้านพลูหลวงนี่แหละครับ ยุคนี้เองไม่แตกต่างไปจาก2ยุคจักรวรรดิก่อนหน้านั้นนะครับเพราะว่าผู้ปกครองก็คือชาวพม่านะครับใช้กำลังในการผนวกดินแดนชาติพันธุ์อื่นๆมารวมเอาไว้ในขันธสีมา ในยุคตรงนั้นครับชาติพันธุ์ต่างๆนะครับที่เราไล่เลียงมาก่อนหน้านี้อยู่ภายใต้การปกครองของอังวะทั้งหมดเลยว่าง่ายๆในสมัยนี้แผนที่นะครับของอังวะคล้ายๆกับแผนที่สหภาพเมียนมาที่เราเห็นในยุคปัจจุบันนี้ กินแดนไปทางตะวันตกครับถึงแคว้นอัสสัม ซึ่งไปถึงอินเดียสักเล็กน้อยด้วย ตอนบนของขันธสีมาในยุคดังกล่าวก็สามารถปกป้องการรุกรานของกองทัพมหึมาจากต้าชิง ในรัชสมัยของพระเจ้าเฉียนหลงนะครับในสงครามที่มีชื่อว่าต้าชิงเมียนเตี้ยนนะครับปกป้องแผ่นดินที่ปัจจุบันเป็นคัชชินและฉานเอาไว้ได้ สรุปใจความตรงนี้ก่อนประเทศที่เราเห็นเป็นชาติพันธุ์เหมือนหนึ่งเดียวจริงๆแล้วพม่าชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดผนวกพื้นที่ของคนชาติอื่นๆไปอยู่ภายใต้การปกครองของตนเอง และพม่ามิได้มองชาติพันธุ์อื่นๆว่าเท่าเทียมแต่มองว่าต่ำต้อยกว่าชาติตน ในยุคของก้นบอง133 ปีครับก็คือราชวงศ์อลองพญาหรือบางคนเรียกกันว่าอังวะเนี่ยมีกษัตริย์ทั้งหมด11พระองค์ครับเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนเมืองหลวงบ่อยที่สุดเบื้องต้นคือชเวโบต่อมาไปอยู่ที่ซังไงก็คืออยู่ทางตอนเหนืออีกนิดหนึ่งก็จะเข้าไปที่จีนแล้ว ถัดมาก็คือที่อังวะถัดมาคืออมรปุระและจบที่มันดาเลถามว่าทำไมเปลี่ยนบ่อยๆคำตอบง่ายมากครับเพราะว่าในยุคดังกล่าวครับเป็นยุคเริ่มต้นการขยายอิทธิพลครับของจักรวรรดินิยม British Empire เข้าสู่พื้นที่เอเชียตะวันออกแล้วผ่านบริษัทที่มีชื่อว่า British East India Company ซึ่งก็เป็นบริษัทที่เป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลอังกฤษที่ต่อมาเรียกกันว่า British India นั่นแหละครับ หันหน้ามองไปทางทิศตะวันตกของอังวะครับเราจะพบอินเดียซึ่งในกรอบเวลาดังกล่าวครับ ก็คือศตวรรษที่ 18 และศตวรรษที่ 19 British Empire เริ่มต้นขยายอำนาจไปแล้วอินเดียครับดังที่เราเคยไล่เลียงไปในหลาย episode ก่อนหน้านี้คือเป้าหมายสำคัญสูงสุดเลยของบรรดาจักรวรรดิมหาอำนาจโลกตะวันตกครับที่ต้องการที่จะเข้ามาใช้ทรัพยากรธรรมชาติของพื้นที่แห่งนี้ในครั้งนั้นจุดกำเนิดของการที่อังกฤษเข้ามาปกครองอินเดียก่อนก็คือการเอาชนะสงครามปลาสีได้นะครับในปี 1757 และกลายเป็นผู้ปกครองอินเดียแต่แน่นอนพวกเขาไม่ได้หยุดเพียงแค่อินเดียครับพวกเขาหันมองต่อในทางตะวันออกและพบว่าพวกเขาต้องการยึดพื้นที่ที่เรียกว่าอังวะด้วย อังกฤษมีการประกาศสงครามนะครับกับราชวงศ์โก้นบองหรือว่าราชวงศ์คองบองเนี่ยทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะครับก็กินเวลา61ปีระหว่างปี 1824 ถึงปี 1885
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.